สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube กันแล้วกันเนาะ ทาง ช่อง TikTok กันแล้วกันครับผม มันนี่มา หาผึ้งเดือนห้านะครับผึ้งเดือนห้าอีกแล้วครับ บรรยากาศนะครับทงไฮทงหน้า นะครับ ยำปลาใหม่ปลาม่วงปลาจุค่านะครับกอไผ่ นะครับ ลำถือกับผม ครับ เอาลงมาจาก นะครับ กอไผ่ ถึงอยู่ร่วมกันกับต้น สมังเนาะต้นบักมังอะไรกันครับผมลงมาแล้วนะครับอยู่สูง จะให้ FC มึงนะครับ FC มึงเนาะนี่ครับมึงก็สดเลยนะครับ เอาจังไดเนาะครับ ลงมาแล้วนะครับผมนี่นะครับ นี่คือนะครับ งามังจริงมังครับผม FC มึงออกครับผม FC มึงนะครับหัวหน้ามี นะครับ บางคนก็เสียว่าเอาจังได้เพิ่นว่านะครับ เอาจังซี่ล่ะครับ เอาจังเห็นนี่ล่ะนะครับ มีกรรไกรอันเดียวนะครับ ค่อยๆเคลียร์แม่มันออก ครับ FC มึง ครับ FC มึงนะครับ ผมลงมาจากต้นไม้เนาะครับเอามาว่างไปให้ FC มึงให้เห็น นะครับเห็นจัดจาว่า บางคนก็ที่ว่าผมเอาคลิปผู้อื่นมาลงบอกครับ ผมบ่เคยเอาคลิปผู้อื่นมาลงกับคลิปแต่คลิปเจ้าของนะครับ จะบ่ค่อย นะครับ หลอกเลียนแบบ ผู้อื่นบ่ตามซื้อเนาะครับ ครับ ซึ่งช่วงนี้กำลังเข้าช่วง ถือว่าเป็นช่วงนะครับ ผึ้งเดือนห้าก็แล้วกันครับผม นะครับหัวหน้า มีนะครับหัวหน้ามีนะครับหัวหน้ามี นะครับเกือบเต็มนะครับเกือบเต็ม นะครับ ซึ่งอายุเพิ่นอายุประมาณนะครับ หลังจากที่เพิ่นครับ สร้างห้างแล้วนะครับ ประมาณ ครับ เต็มที่นี่ก็ที่2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์ 15 มื้อนะครับ15 มื้อนี่ครับ มาเอาได้ FC มึง เดียวกันครับผม น้ำพอมี ครับ FC มึงเนาะครับ ครับ น้ำ ผมไปเดินในตลาดสดนะครับเพิ่นเอามาขาย นะครับ ห้างซ้ำนี่ล่ะพี่น้องผมถามมึงเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปตลาดนะครับ เป็นบาท150อายไปนะโอ้ว่าซั่น ก็เลยว่าผม เงินบ่พอดอกแม่ค้าว่าซั่นครับ เงินบ่พอ ก็ได้บอกเพิ่นว่าผมก็หาคือกันนะครับ นะครับพอน้ำพอมีนะครับผม น้ำพอมีนะครับ FC ครับนี่ครับ ผมได้มาแล้วห้างหนึ่งเนาะครับเป็นสองห้างครับเป็นสองห้างครับห้างนี้ ครับจากเล็กจากน้อยนะครับเนื่องจากว่ารุดมือว่าตามซื้อครับผม ครับรุดมือครับ สองห้างก็แล้วกันครับผม สองห้าง นะครับ น้ำพอมีครับผมนี่ ครับน้ำพอมี ครับว่าถือว่าใหญ่เนาะครับ นะครับถือว่าใหญ่นะครับผึ้งเดือนห้าก็เป็นน้ำผึ้งแท้100%เนาะครับเอา ขอบคุณพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับว่าจะเป็นช่อง TikTok กันละกันนะครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ